สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ผมจะรีวิวแตรนะครับ เป็นแตรแต่ง ซึ่งเสียงแตรจะเป็นลักษณะแตรลมไฟฟ้านะครับ ปอดปอดประมาณนั่นแหละนะ ซึ่งแตรเดิมเนี่ยมันจะเสียงแหลมแป๊ดแป๊ดอะไรเงี้ยนะ แต่ตัวนี้มันจะแบบปอด <laughs> โอเคนะตัวนี้นะครับ ราคาไม่แรงนะ ราคาแบบจับต้องได้ง่าย ๆเลยนะครับ ถ้าถอดถ้าต้องติดกับตัวรถนะฮะผมแนะนำให้ถอดเฟรมก่อนนะครับ ซึ่งมันต้องถอดอยู่แล้วแหละ เพราะไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นแตรนี่นะ ตอนนี้ผมคือถอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ก่อนอื่นนะครับ เราถอดสายออกไปก่อน 2 เส้นนะสายไฟ บนกับล่างนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นนะ ตัวนี้ แน่นมาก นะครับ โอ้ หามันนี่ คือแน่นคักแน่ๆแท้ ถอดสายไฟออกเสร็จแล้วนะ ทีนี้จะมีนี่นะน็อตนะครับ เบอร์ 10อยู่ด้านใน นี่นะ เอามันออกเลย ก็จะเป็นการยกแตรนะครับ ยกแตรลงมา นี่นะครับ แล้วทีนี้ ตัวนี้นะ แตรแต่ง แกะมันออกมา ครับ ก็จะค่อนข้างทำเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมไม่อยากให้คลิปรีวิว มันยืดเยื้อ ครับ ก็จะทำให้เร็วที่สุด แล้วก็ไม่อธิบายอะไรให้มันยืดเยื้อ นะครับ แน่นอนว่ามันจะยึดจุดเดิมไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเฟรมติดแน่นอน ฉะนั้น ผมเล็งไว้นะครับ ก็คือยึด รูเดิมนี่นะฮะ รูเดิม ฉะนั้น แกะตัวนี้ออกมา ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 8 นะ ตัวนี้เราจะไม่ใช้แล้ว ออกมาได้เลยนะครับ นี่ยกลงมา เสร็จแล้วนะ แต่เอามาทาบดูก่อนนะอันนี้ตอนนี้คือเป็นช่วงที่ผมกำลังลองเทสดูก่อนนะครับฉะนั้น อาจจะยังไม่ได้ ล็อกซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าผมขอเทสดูก่อนว่าผมจะยึดยังไงดี เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นการใส่ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ นี่นะ ผมเล็งไว้นะครับ ประมาณนี้แหละ ซึ่งก็จะทำการจำลองดูก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางให้กับคนที่ จะ แต่งตามผมเนี่ยทีหลังน่าจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้นะครับ ฉะนั้นผมก็พยายามหาจุดที่มัน ยึดง่ายที่สุด ซึ่งก็ทำไปเรื่อยนะครับ <laughs> หมุนไปเรื่อยนะ นี่นะครับ ผมเล็งไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ ดูสายก่อนสายถึงไหมโอเคสายถึงนะผมเล็งไว้ตรงนี้นะครับซึ่ง นี่นะมันยังไม่เข้าล็อกมัน ดังนั้น อาจจะต้องนะฮะ อาจจะต้องดัดเหล็กนะครับนี่เลย งอมันสักหน่อยนะครับ งอเพื่อ ให้มันเป็นฉากยัดลงไป นี่นะครับผมก็งอเหล็กแล้วนะนี่นะ งอเหล็กเสร็จแล้ว นะฮะก็จับมาทาบดูนะครับมันก็จะ เรียกว่า นะครับแนบพอดีเลยนะแต่ว่าองศามันเดี๋ยวผมของอขามาหาตัวปลั๊กมันสักนิดนึงนะครับ อันนี้นะ คือให้มัน ไม่ติดหม้อน้ำนะครับไม่ติดหม้อน้ำฉะนั้น งอมันอีกนิดนึง เพราะว่าถ้าติดหม้อน้ำเนี่ยด้วยความที่หม้อน้ำมันร้อน นะครับมันอาจจะทำให้ แตรเราละลายได้ นี่นะ ซึ่งผมดูแล้วมัน นะครับมันก็น่าจะ ได้แล้วแหละ นี่ครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะล็อก เป็นอะไร เดี๋ยวงอประมาณนี้นะครับแล้วก็องศาก็จะอยู่แนวนี้นะปลั๊กจะอยู่ด้านล่าง ทีนี้ก็สวมน็อต ล็อกไปเลย ซึ่งมันจะฝืนนิดนึงนะครับก็ ขันฝืนเข้าไปเลยนะเพราะว่า รูมันจะ ไม่ได้พอดีกันนะเพราะว่าแตรตัวนี้มันเป็นแตรทั่วไปที่สามารถนำไปใส่ได้กับหลายๆรุ่นซึ่งก็ไม่ได้ฟิกว่าเป็นรุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับอยู่ที่วิธีการใส่ว่าแต่ละคนจะใส่ยังไง จะใส่ แบบไหนยังไงจะ ทำยึดกับเหล็กเดิมมันหรือเปล่าหรือจะทำตัวยึดเพิ่มก็แล้วแต่นะซึ่งตัวผมเองผมว่า ผมน่าจะยึดแบบนี้แหละนะครับซึ่งใครจะ ตามผมก็ไม่ได้ว่านะครับ ไม่ได้ว่ากันนะก็ถ้าคิดว่ามันโอเคก็ จัดเลยนะครับจัดตามผมเลย ซึ่งมันก็ ใช้ได้เหมือนกัน นะมันก็ไม่ได้ขี้เหร่หรืออะไรยังไง นี่นะขันน็อตแน่นไปเลยนะครับไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับมันอยู่ด้านในนะ ขันน็อตให้มันอยู่ก็พอให้แตรมันอยู่ นะนี่นะ ทีนี้เห็นไหมฮะมันก็จะไม่ชนทั้งหม้อน้ำทั้งตัวโครงรถด้านในก็จะไม่ชนนะครับทีนี้สายไฟก็ถึงด้วยนะผมลืมไปนะครับ เดี๋ยวเรามา test สาย test เสียงของแตรเดิมกันก่อนว่านี่นะเด็กเล็กแตรเดิมเนี่ยมันจะเสียงยังไงนะขอจิ้มสักนิดนึง โอเค เล่นกันหูอื้อเหมือนกันนะ อยู่ใกล้ๆ <laughs> ทีนี้มาดูแตรแต่งเรากันบ้างนะ ว่า เสียงมันจะเป็นไงเดี๋ยวเสียบแบบง่ายๆก่อนนะครับ เสียบแค่พอมัน แจ๊กันก็พอ รูมันไม่ตรงนะ ก็เล็งให้รูมันตรงนะ ขยับนิดนึงโอเค สองเส้นนะครับอันนี้ผมยังเสียบไม่แน่นนะ ก็เดี๋ยวฟังเสียงก่อน ทีนี้เสียงแตรใหม่นะครับ เราลองฟังเสียงกันดูนะ3 2 1เป็นไงครับ แตกต่างกันเยอะมากเลยนะ อันแรกเนี่ยนี่นะ มันจะดังแบบ ปี๊ดนะฮะ ปี๊ดก็คือแบบยิงเข้าหูเลย แต่ตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆรถยนต์นะครับ เสียงจะใหญ่ๆหน่อยนะ บางคนนะ อันนี้พูดถึงเลย ติด2ตัวก็ยังมีนะครับ ก็เสียงจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมประกอบเฟรมเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมไปบีบข้างนอกให้ดูสัก 4-5 ทีแล้วกันนะว่าเสียงเอาแบบสะใจเป็นยังไง เป็นแตรแต่งเสียงแตรจะเป็นลักษณะแตรลมไฟฟ้านะครับปอดปอดประมาณนั่นแหละนะแต่เดิมเนี่ยมันจะเสียงแหลมแป๊ดแป๊ดอะไรเงี้ยนะแต่ตัวนี้มันจะแบบปอด <laughs> โอเค